1 เทคนิคสั่งจักรวาลทำงานให้ด้วยการ1 เทคนิคสั่งจักรวาลทำงานให้ด้วยการเขียนจดหมายค่ะ ในกรณีที่คุณต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากจักรวาลได้ ถ้าหากคุณลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วนะคะ จากสถาบันจากองค์กรต่างๆแล้ว ยังไม่ได้รับการตอบรับ หรือถูกปฏิเสธ ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลัง ติดต่อสถาบันการเงิน ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทุน อันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ คุณสามารถเขียนจดหมายถึงจักรวาลทุกเรื่องที่คุณต้องการให้จักรวาลช่วย แบบนี้นะคะ นำกระดาษมา1แผ่น จากนั้นก็ เขียนข้อความถึง นะคะ ถึงจักรวาลที่รัก ตอนนี้ฉันมีปัญหาเรื่อง นะคะสมมติว่าเรื่องเงินนะคะ ตอนนี้ฉันมีปัญหาเรื่องเงิน จากนั้นก็ให้คุณเขียนเล่าบรรยายถึงสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ เปรียบเสมือนว่าจักรวาลคือพ่อคนหนึ่งของคุณ เขามีชีวิตจิตใจจริงๆ ฉะนั้นให้คุณเขียนเล่าเรื่องด้วยความจริงใจ และก็ด้วยความรู้สึกที่วางใจเชื่อใจจักรวาลนะคะ เขาเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่เขาสามารถช่วยคุณได้จริง เหมือนคุณกำลังขอความต้องการ ขอคำแนะนำ ขอปาฏิหาริย์ ขอความช่วยเหลือจากเขา นะคะ จากนั้นให้คุณเล่าเรื่องทุกอย่างไป จนถึง ตอนที่ คุณต้องการให้จักรวาลช่วยเรื่องอะไรบ้าง นะคะ ก็เขียนออกไปนะคะ แล้วก็จบท้ายประโยคตรงที่ว่า ขอให้จักรวาลนะคะ ช่วยคุณให้มีปัญญา นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ต้องการเงินใช่ไหม ก็เขียนบอกว่าขอให้จักรวาลช่วยให้ฉันได้มีปัญญา มีรายได้ หรือสามารถสร้างรายได้เดือนละ สมมุติว่า 1 ล้านบาท นะคะ จากนั้นถ้าคุณมีแผนการนะคะ คุณมีวิธีการเส้นทางช่องทางการไหลเข้ามาของเงิน คุณรู้ว่าเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยคุณสามารถสร้างได้อย่างไร คุณก็เขียนวิธีการและแผนการที่คุณมีไว้ ลงไปนะคะ ในกรณีที่คนที่ไม่มี คุณก็สามารถ ใช้ประโยคนี้ค่ะ บอกว่า หรือท่านจะช่วยดิฉันด้วยวิธีใดก็ตาม นะคะ อันนี้ในกรณีของเรื่องเงิน และถ้าเป็นเรื่องอื่นๆล่ะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการความเป็นธรรม คุณต้องการความยุติธรรม คุณต้องการ ไกล่เกลี่ยนะคะ หรือว่าคุณต้องการให้ข้อตกลงข้อพิพาทจบลงด้วยดี วินวินทั้งสองฝ่าย หรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการให้จักรวาลช่วย คุณสามารถเขียนจดหมายกับจักรวาลนะคะ แล้วก็เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้ปล่อยวาง นะคะ ให้ปล่อยวางด้วยความวางใจจักรวาลว่าการร้องขอของคุณ จักรวาลรับรู้แล้วและจักรวาลจะช่วยเหลือคุณ จากนั้นถ้าใครมี Magic Box หรือว่ากล่องวิเศษนะคะ ก็พับแล้วก็ ไปใส่ไว้ในกล่องวิเศษ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูจะมาแนะนำในเรื่องของการทำกล่องวิเศษค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้การใช้กฎแห่งการดึงดูดเพื่อการพัฒนาตัวเอง ทำงานให้เหนื่อยน้อยลง แล้วก็ช่วยเร่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้เร็วขึ้น ครูมีคอร์สพิเศษค่ะ เป็นคอร์สฟรี เป็นของขวัญจากใจครู ชื่อว่าพลังเนรมิตชีวิตใหม่ 21 วันนะคะ คอร์สนี้สอนเรื่องกฎแห่งการดึงดูดค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับใครคะ เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ทุกคนที่ต้องการศึกษาเรื่องการใช้กฎแห่งการดึงดูด เพื่อนำไปสร้างผลลัพธ์ใหม่ ย่นระยะเวลาความสำเร็จให้เร็วขึ้น แล้วก็เหนื่อยน้อยลง เมื่อใช้เป็นแล้วสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ทุกด้านของชีวิตค่ะ สนใจลงทะเบียนเรียนฟรีที่หน้าเพจ โดยการไปติดตามเพจแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ โพสต์ที่ปักหมุดหน้าเพจครูไว้และแท็กเพื่อน 14 คนค่ะ จากนั้นก็ส่งคำขอเข้าห้องเรียนได้เลย ซึ่งครูจะเปิดการเรียนการสอนเร็วๆนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้กับหลายคนนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ช่วยกันแบ่งปันไปให้คนไทยได้ตื่นรู้ ด้วยรักและปรารถนาดีสุดหัวใจ ดิฉัน ครูนิกกี้ ทันทิตยาเลียนละหง ผู้เชี่ยวชาญโปรแกรมจิตและอารมณ์ และพบกันในคลาส สวัสดีค่ะ